สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันนะครับเนี่ย
วันนี้นะคะเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็มีวันนักขัตฤกษ์อีกหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าพวกเราก็อยู่บ้านก็อย่างว่าค่ะช่วงนี้ยุคโควิดเนาะ ก็พากันเข้าป่าดีกว่า วันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่าก็เข้ามาแล้วนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นไร่สวน ลำไยนะคะ ช่วงนี้ลำไยกำลังลูกเล็กๆนะคะ ก็ถือโอกาสเลยละกันในเมื่อไปในเมืองแล้วไปไหนไม่ได้เลยไปหาใครก็ไม่ได้นะคะ ช่วงโควิดเป็นช่วงที่เราจำกัดต้อง ต้องไม่พบปะใครนะคะ นอกจากจะเจอกับต้นไม้นะคะ วันนี้เราก็ไม่ให้สูญเปล่า ก็มาหาผักตามลำห้วยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำประจำหมู่บ้านหรือประจำตำบลเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่ภาวะฤดูแล้ง ก็จะมีผักกระเฉดขึ้นบกค่ะ แล้วก็จะมีผักกูดนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ วันนี้เราก็ได้หน่อไม้มาแกงไว้ ตอนนี้เราก็แกงตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นที่ก่อไฟไว้ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวถ้าแบบสายๆแล้วแดดร้อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปหา หอย <laughs> หอยหาปลาอะไรต่างๆนะคะ นี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามชม คลิปคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอาคลิปสั้นๆก่อน
ค่ะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปเด็ดๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมเรื่อยๆเลยค่ะ